ก็จะเป็น คนงานนะครับที่เขามาทำ ทางนะครับเป็นคนงานเขามาทำทางนะครับก็จะเอาข้าวสารแจกนะครับผมนะเออให้เขาช่วงนี้เศรษฐกิจโควิดนะครับผมนะอันนี้นะเออเอา ดูแล้วกันนะผมนะ ครับผมได้ครับไม่เป็นไรเทปูนก่อนได้เลยเดี๋ยวค่อยมาเอาข้าวนะ เทก่อนเดี๋ยวเข้าเข้ามา ไปเทปูนก่อน ครับก็ เศรษฐกิจไม่ดีอ่าได้เทปูนก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเข้ามาเอาข้าวนะ เดี๋ยวปูนหมดแล้วก็มาเอาข้าวเลย ก็แจกข้าวนะเพราะว่าช่วงนี้มันยุคโควิดนะครับผมนะก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับก็เป็นพนักงานและคนงานนะครับผมนะ
เออ
กดแล้วกดแล้วนะเอามาเอาเลยครับผมเอาเข้าเลย โอเคนะ เอามากี่คนเนี่ย นะ สิบสามคนโอเคสิบสามคนนะเอาไปไป
ก็ที่เหลือให้เขา มานะโอเค
ได้สิบสามคนก็ห้าสิบกว่าโลนะ สิบสามคน เออห้าสิบกว่าโลสิบสามคนวันนี้ อ้าว
สิบสามแต่เดี๋ยวเขายังไม่เลิกงานเดี๋ยวก็มา
ยังมาเดี๋ยวมากันไหม เขามายัง อ๋อเดี๋ยวเขาแวะมาเลยกี่คนนะหนึ่งสองสามนะเออเอาเอาโอเคเดี๋ยวเขามานะ ครับผมโชคดีโชคดี นี่ครับผมแล้วก็เอาข้าวนะครับผมสำหรับคน เขาไม่มีนะครับผมนะก็คือช่วยได้ครับข้าวอันนี้เป็นของลูกศิษย์ลูกหานะครับที่นำมาเป็นค่าครูนะครับค่าครูของผมนะ เออเดี๋ยวหาว่าหน้าม้าอีกนะครับนะแจกจริงนะครับก็เดินเอาไปนะครับผมนะ คือเป็นคนงานนะครับก็หาเช้ากินค่ำนะครับเราก็ นำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้นะครับก็คือแบ่งปันนะครับนะก็คือเขามาทำงานอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ กดละ คนนะเอามาหมดยัง ไอ้ที่เดียว ฮะ ห้าคนเหรอเอาไปนี่เลยก็ได้มั้งเอาไปเผื่อเลยก็ได้ไม่รู้ ถือไหวป่ะเอาไปเผื่อไหมเอาเผื่อเพื่อนอีกอีกห้าถุงใช่ไหม อ้าวเข้ามาเอาเข้ามาเอาเลยเอามาเผื่อเลยไปจะได้ช่วยถืออ่ะผู้ชายไปสองก็ได้นะ เอาไปเลยนะ เหลืออีกสี่ถุง
เอาเอาไปแจกคนละถุงนะ
โอเคนะให้สอง คนละถุง เอาไปกินนะเอาไปกิน สองอีกสองถุงเนาะ โอเคนะเอาไปเลยนะ ช่วยได้ยกเหลืออีกสองถุงใช่ไหมโอเคครบนะ
สงสัยแล้วดิดโทรมานะ
ครับผมโอเคนะโชคดีโชคดี เอาเหอะธรรมดาช่วงนี้มันนี่ไงนะโอเคผมช่วงนี้มันยุคโควิดนะ โอเค ดู
อ้าวของเปิ้ลเนี่ย
เปิ้ล นี่ครับผมนะอ่ะให้ดูแล้วกันนะครับผมนะอันนี้นะ นะ เดินไปส่งนะครับยุคนี้นะยุคโควิดนะครับผมก็อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะครับมันเป็นรอยยิ้มนะครับผมนะของคนที่เขา ไม่มีนะครับไม่มีนะเออเขาก็เอาข้าวไปกินกันนะครับผมนะอันนี้คือน้ำใจนะครับน้ำใจเล็กน้อยๆนะครับผมนะอันนี้นะครับคือความเหนื่อยนะเออบางคนอยู่สบายนะครับนะแต่บางคนก็ นะครับลำบากนะครับผมนะคนที่สบายและท้อนะครับผมนะดูเอาแล้วกันนะครับนะไม่คือไม่ไม่ขี้เกียจไม่อดตายครับโอเคนะครับแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ